สวัสดียามเช้านะคะ จากอเมริกานะคะ แม่ก็เพิ่งจะตื่นได้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็หวังว่าจะไม่มีพายุมาวันนี้นะคะทุกคนอ่ะยามเช้าของพวกเรานะคะ เออ ฮัลโหล หมาวิ่งป่วนนะคะ อ่ะ เล่นกันไปยามเช้า แล้วก็วันนี้ป๊าป๊าฮาแลนด์จะทำอะไร เด็กๆอยู่แค่คนเดียวนะคะวันนี้ <laughs> อาชินลานาคีอาร่าไม่อยู่บ้านอย่างเงียบเลย บ้านอย่างเงียบเลย บ้านอย่างเงียบเลย อ้าวอ้าวอ้าวเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น <laughs>
Who can who can get this? Look. Who can get this? Look, look, look. Oh. Get the ball.
Ball!
Supposed to get the ball.
Ball! See, Thunder out นี่แม่ไม่ไปนะคะ แม่ขี้เกียจเพราะว่าแม่อุ้มบ่อยแล้วนะคะ <laughs> ให้ป๊าไปบ้างเถอะ บ้านมันช่างเงียบอะไรขนาดนี้ที่มีเด็กคนเดียว <laughs> มันดูเป็นสวรรค์ภายในหนึ่งวันของแม่นะคะ สวรรค์ภายในหนึ่งวันนะคะ ที่ตื่นเช้ามาไม่มีเด็กเจียวจ้าวนะคะ แล้วก็วันนี้ เราก็จะต้องไปรับเขานะคะ <laughs> อีกประมาณเอ่อสามชั่วโมง น่าจะไปรับประมาณเที่ยงนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณแปดโมงนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็จะไปรับลิงกลับมาบ้านนะคะ ก็จะมีความเจี๊ยวจ้าว แล้วก็อาจจะมาเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ <laughs> ให้หญ้ามันเหลืองนะคะ แล้วก็อาจจะไปเล่นให้สนามมันค่อนข้างเลอะ แล้วก็อาจจะมาเล่นหินนะคะ ก็เท่านี้ค่ะ อัปเดตยามเช้าของเมียฝรั่งไดอารี่นะคะ ที่ไม่มีลิงลิงทั้งสามนะคะ <laughs> เหลือแต่เบบี้หนึ่งกับหมาอีกสองนะคะ บ๊ายบาย Uh oh, put on top, on top. Pull the pull the handle longer.
We're rolling. We're rolling. Oh, you want to close that?
Who's the active one? Ow, ow.
Boom! Swing the bat. Boom! Yeah. My boy. Boom! Since Ashwin's a little fairy.
สวัสดีค่ะตอนเช้านะคะวันนี้เราจะไปให้อาหารไก่นะคะ ก่อนที่จะปล่อยไก่ไปสู่ธรรมชาตินะคะ <laughs> มันก็จะมีผักมีอ่า sourdough yeast นะคะ ที่เหลือจากในตู้เย็นนะคะ มีผักมีผลไม้นะคะ ไก่บ้านนี้จะกิน healthy นะคะ แล้วก็จะออกไปหาหนอนกินนะ <laughs> ออกไปหาหนอนกินเองกับแมลงกินเองนะคะ โอเคไปโอ้โห มารอกันใหญ่แล้วนะจ๊ะ โอเค Why you don't come? ทำไมฉันออกมาแค่ให้ไก่ทำไมทุกคนต้องออกมากันหมดเลย ไม่เข้าใจ ฉันอยู่คนเดียวบ้างได้ไหมฉันอยากจะอยู่คนเดียวโซฟีเซไปจิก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 โซฟี stay okay. Oh, I know you're hungry. I know. So feed outside and let's see if you eat this one.
Oh, oh. Better be nice to my chicken.
Yeah, we only have eleven. Hey, hey, you not come eat chicken food.
My little labby. Hey, if you're gonna get one, get one of the black ones, not not my.
She seems survive. Oh, they eat my cheese.
Here, hold him.
<laughs> Why?